ลุงไวกันเลยว่าตอนนี้เนี่ยมีความพร้อมไปถึงไหนกันแล้ว
สวัสดีครับลุงไว
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อืมครับผมอ่ะเป็นไง
ค่ะ
ครับผม
ครับตอนนี้ทีมตาก เอฟ ซี ในช่วงการเตรียมทีมลุยการแข่งขันฤดูกาลหน้า
อ๋อฤดูกาลหน้านะฮะ
ครับผม
ค่ะ
เออก็กำลังเตรียมทีมอยู่ฮะ
อืม
นะ
ความพร้อมนี่มีมากน้อยขนาดไหนแล้วคะ
ความพร้อมฮะความพร้อมความพร้อมก็ทดลองทีมไปเรื่อยๆฮะเดินสายมาตั้งแต่ชัยภูมิ
ครับ
ค่ะ
นะชัยภูมิแล้วก็ลงมาถึงปากน้ำโพนครสวรรค์
ครับ
อืม
แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงกำแพงเพชร
อืม
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็วกกลับเข้าไปสู่สุโขทัยฮะ
อืม
อืม
เห็นว่าวันนี้มีการ
เพื่อทดลองเด็กฮะ
ครับผมวันนี้อุ่นเครื่องกับสุโขทัยใช่ป่ะครับ
ครับผมครับผมมัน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 แนวเนี้ยอุ่นเครื่องกับสุโขทัยฮะ
อ่าเป็นไงครับ อืม เป็นไงครับนัดนี้พอใจ
อืม
อ่าก็แพ้เขาอีกนะฮะ
แค่ไหนฮะ อื
<laughs> มันยังจับอ่าจับผิดจับถูกกันอยู่ฮะ
ม ครับ ครับ
ค่ะ คาดว่าจะได้นักเตะที่ลงตัวเนี่ยเมื่อไหร่คะลุงไว
คาดว่าจะได้นักเตะลงตัวมันยังมีอีกแมตช์หนึ่งอ่าเล่นกับฮารุย่านะฮารุย่าวันที่สี่
ค่ะ
ครับ
อืม
กุมภาเนี่ยนะก็คาดว่าวันนั้นก็คงจะจะจะมีความพร้อมแหละนะเพราะเด็กบางบางบางส่วนยังไม่มาเลยฮะ
อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่าถ้านัดนั้นเนี่ยน่าจะรู้กันมากกว่านี้ว่าจะได้อ่าน่าจะจัดแบบไหนกันดีกว่านะคะ ในฤดูกาลนี้
อะไรนะอะไรนะเสียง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 มันเบาไปนิดหนึ่ง
อ่าค่ะ คือถ้าจบจากนัดที่เจอกับฮาเลลูยาเนี่ยฮาฮาเลลูจา ก็เรียกได้ว่าก็น่าจะรู้ว่าน่าจะจัดตัวแบบไหนที่จะพร้อมให้กับสู้ศึกในดิวิชั่นสองในฤดูกาลนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อสัญญาณสัญญาณไม่ไม่ผม
อืมครับผม
ผมไม่ค่อยชัดเลย
อ่าลุงไวครับ
อ่าค่ะ
ในส่วนนักเตะตอนนี้ที่ได้มาร่วมทีมนี่มีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ว่าไงฮะ
ที่ว่าจะใช้ฤดูกาลหน้า
เด็กเด็กยังค้างอยู่สิบกว่าคนนะฮะนอกนั้น
อืม
อืม
ก็เป็นเด็กใหม่ฮะที่
ครับผม
ค่ะ
ทำงานอะไรนะฮัลโหลฮัลโหล
อ่า ครับผมลุงไวครับ
เอาค่ะ
ฮัลโหล
อ่า
อ่า
อืม
ก็
สัญญาณมันมันมันขาดหายไปฮะ
อาจจะ
อ่ายังไงเดี๋ยวในช่วงนี้ต้องขอบคุณลุงไว้มากแล้วกันค่ะเพราะว่าสัญญาณไม่ชัดเจนเลยค่ะ
อืมครับ
ไงเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ฮัลโหล อืมจะตอบไปเสียหายแล้วมัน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 สัญญาณผมผมฟังไม่ได้ไม่ได้นั่นเลย
อ่า
อ่า
ไม่เป็นไรครับลุงไวเดี๋ยวช่วงนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้ติดต่อพูดคุยกันใหม่
ค่ะ
อ่า
เอาหน้านะฮะหรือไงฮะ
อ่าเดี๋ยวติดต่อกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวก่อนหรือว่าโทรศัพท์ผมเสียก็ไม่รู้เนี่ยฮะ
ลุงไว
อืมครับ
อืม ก็สัญญาณขัดข้อง
อาจจะมีขัดข้องนิดนึง
อืม เพราะว่าอยู่ไกลด้วย
ครับผมก็ตอนนี้ต่าย
อ่า
เอฟ ซี ช่วงการ